อันที่หนึ่งชื่ออะไร
ชื่อ นางสาวบุญนำอ่อนแก้วค่ะ
บุญนำอ่อนแก้ว
ค่ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
มี มันหลายเรื่องค่ะหลวงพ่อ
หลายเรื่องครับ การงานการเงินครอบครัว
การงานการเงินติดขัดสุขภาพ
สุขภาพ
ยังดีอยู่
ค่ะยังดีอยู่ค่ะแต่ว่ามัน
ครอบครัวโอเคไหม
ก็
สามีภรรยาลูก
ร้าวหมดเลยค่ะ
ครอบครัวครอบครัวเลิกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครอบครัวไม่มี
ร้าวหมดเลยค่ะพ่อแม่ค่ะ
ล้างกันไปหมดแล้วแยกย้ายกันไป
มีลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วยค่ะ
คนละทิศคนละทาง
ครับมีลูกลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วย
ลูกก็ไม่อยู่สามีก็ไม่อยู่
ค่ะ
ตัวเองก็ตลอดเล่ร่อนไปทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ
มาจากต่างจังหวัดใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
มาอยู่กรุงเทพ
ค่ะมาอยู่บางนาตราดค่ะ
บางนาตราด
มาอยู่
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการท่านเทวดา นางสาวบุญนำอ่อนแก้ว มีปัญหาทุกด้านยกเว้นสุขภาพ และมี เรื่องของการทำแท้งมา2 คนติดขัดหมด มีความเกี่ยวข้องกับเด็กทำแท้ง2 คนหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเหมือนเราเคยเลยนั่นแหละหนากล่าวขานบอกตลอดเวลา หากมีเด็กหนาแหละท่านแลอันชีวิตแหละมนุษย์เอ๋ยหาบอกได้เลยนั่นแหละหนามีแต่ทุกข์มาตรมในใจแหละค่ะความสุขหนาหายากกันนั่นเอ๋ย
ณเวลานี้ เด็กเป็นปัญหาที่ชัดเจนที่สุดแล้วเธอต้องการจะให้เด็กอยู่หรือให้เด็กไป
ไปค่ะ
ให้ไปครับ
ไปค่ะ
ให้ไปเลยท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
ส่งเด็กไปเกิดสิท่านเอ๋ยรักษาศีลเลยนั่นแหละหนารักษาศีลและภาวนาให้เด็กหนาไปเกิดใหม่นั่นแหละ
เด็กไปเกิดใหม่ต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละหนาทำได้ไหมเล่าเอ๋ย
ทำได้ไหมครับ
30 วันทำได้เปล่า
ได้ค่ะ
ทำได้เมื่อไหร่
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วค่ะเริ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
เริ่มแล้ว
เริ่มบวชแล้วครับเดี๋ยวบวชต่อให้เลย
ก็เริ่มนับเลย
ค่ะ
<laughs> พร้อมจะทำให้ เด็ก2 คนแล้ว
ค่ะ
เด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
รู้ตัวเปล่า
รู้ไหมที่ทำอ่ะ
คนแรกผู้ชายค่ะคนที่สองผู้หญิงค่ะ
คนแรกเป็นผู้ชาย
ครับหลวงตา
เธอเป็นลูกเขาหนึ่ง
ครับ
และอีกคนหนึ่งอ่ะ
เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงครับ
หนึ่งชายหนึ่งหญิง
ครับ
แล้วเธอไปทำแท้งด้วยเหตุผลอะไร
ขี้เกียจเลี้ยงไงหลวงตา
ฮะ
ขี้เกียจเลี้ยง
ไม่
ไม่ใช่
ไอ้แฟนมันบังคับเปล่า
ฮะ
พ่อเธอมันบังคับเปล่า
เปล่ามันขี้เกียจเลี้ยงเดี๋ยวไม่พอกินมันจนมันยากแล้วเกิดมาลำบาก
คิดเองใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ใครบังคับให้เธอไปเอาออก
ไปทำเองหลวงตา
แฟนค่ะ
เดินไปเอง
แฟนเหรอ พ่อมึง
<laughs> บอกเลย
หัวมันน่ะหลวงตา
ผัวมัน
ว่าผัวมันง่าย มันเขาก็อยากจะเอาไว้อยู่
ถ้ามันอยู่ของมันมันไม่ไปทำก็ได้
นี่หลวงตา
เขารักแฟนเขาไง
เห็นไหมเอามารักผัวมันอ่ะ
เขาก็ต้องบอกว่ามันไม่พอกินเขาก็เลยต้องไปเอาออก
เพราะนั่นน่ะมันขี้เกียจเลี้ยงไงหลวงตา
ไม่มันเขาต้องเชื่อฟังสามีเด้เพราะมันเป็นการมีชีวิตคู่ใหม่เดี๋ยวสามี
มันเลือกผัวมันไม่เลือกลูกนะหลวงตา
ไม่พอ ใช้เปล่าตอบหน่อยสิ เห็นไหม
ค่ะ
ตอนนั้นเรียนอยู่ค่ะ
ตอนนั้น
เรียนอยู่
ไม่เกี่ยวเลยหลวงตาเรียนก็มีลูกได้
โอเค เรียนก็ยังมีสองกระทงเด้
ใช่
ใช่ไหม
เอาลูกไปเรียนด้วย
<laughs>
เสียค่าเทอมคนเดียวลูกเรียนสองคนนะหลวงตา
เรียนยังไม่จบ คุ้มใช่ไหม
ใช่ มันจะได้ก็ได้เลยอ่ะ
ช่วยกัน ช่วยกันติวช่วยกันจำ
ได้ครับ มีความสุขกันตายแม่ก็เรียนลูกก็เรียน
อันนี้แหละปัญหาของเด็กที่ยังไม่พร้อม แล้วรีบไปมี ภาระแล้วก็รับผิดชอบไม่ไหวก็เลยต้องจัดการเด็กเด็กก็ไม่ไปง่ายๆใช่ไหม
มันไปไม่ได้หลวงตา
ไปไม่ได้ก็เลยหวนกลับไป
ครับ
เล่นพ่อเล่นแม่แทนเลย
ครับ
อันนี้ อ้าวณเวลานี้ เห็นอิทธิพลของเด็กน้อยหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เข้าใจแล้ว เอาเป็นว่าถูกหลอก
ครับ
แล้วก็สำนึกผิดแล้ว ขอชดใช้เลยดีกว่า
แน่น่ะพวกหนูไปเกิดได้ใช่ไหมหลวงตา
ตั้งใจให้เขาไปเกิดเปล่า
ตั้งใจค่ะ
ตั้งใจแล้วครั้งนี้
ครับ
เอาจริงแล้ว
เอาให้จริงนะหลวงตาพวกหนูก็อยากไปเกิดไปมีพ่อแม่ใหม่ดีกว่า
จริงหรือเปล่าครั้งนี้ตั้งใจนะ
ค่ะ
ตั้งใจแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วชีวิตมันไม่มีที่พึ่งแล้วไงล่องลอยแล้วไง
ครับ
ชื่ออะไรบ้างหนึ่งชายหนึ่งหญิง
สมชายกับสมหญิงนั่นแหละหลวงตา
สมชายสมหญิง
ครับ ถ้าป่านนี้ออกมาสบายแล้วหลวงตา
ใช่แล้วช่วยซักเสื้อผ้าอีกใช่ไหม
ได้ถูบ้านให้ด้วย
ถูบ้านอีกน
เจียวไข่ให้กินด้วยหลวงตาใช่
วดให้อีก ใช่ไหม
ครับ
ไม่เห็นคุณค่า
ใช่ จะได้ไหมล่ะ
เสียดายก็ไม่ทันแล้ว
ตายก่อนเลย
เป็นว่า ไปเจอกันไฟหน้า
ไม่เอาหลวงตาไปเกิดใหม่ที่ใหม่ดีกว่า
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ไปเจอของดี
ครับ
คนดี
เดี๋ยวตัดสินใจผิดฆ่าซ้ำอีกไม่เอาแล้วหลวงตา ไปที่เขาอยากได้ดีกว่า
เชื่อผู้ชายไง
ใช่
ใช่ไหม
เพราะนั่นแหละขี้เกียจเลี้ยงไง
ขี้เกียจเลี้ยง
ถ้าเลี้ยงป่านนี้ก็สบายแล้วนะหลวงตานะ
สมชายสมหญิงกินอะไร
กินข้าวหลวงตา
บอกไป
กินข้าวผัดปูข้าวผัดหมูก็ได้ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก็ได้หลวงตาข้าวผัดกะเพราก็อร่อยข้าวไข่เจียวก็ได้นะหลวงตาต้มจืดเต้าหู้อร่อยอร่อยนะหลวงตา
สัตว์ไม่ค่อยมีนะ
มันจะไหวเปล่า
อืม
ตัวเองยังกินได้จนอ้วนมากเลยอ่ะทำไมเองกินไม่ได้อ่ะหลวงตาก็ขอกินแค่ไม่กี่วันเองอ่ะ
มีตังค์หรือเปล่า
มี
พอมีอยู่ค่ะ
พอไหว
ค่ะ
ตามนี้ โอเค น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาชุดเด็กนักเรียนหลวงตา
ชุดนักเรียนชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ครับ
ตามนี้ปล่อยสัตว์
ปล่อยหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวหอยขมสัก2 โลครับ
โขม2 โล หมอ10หลายสิบสังฆทาน
สังฆทาน2 ชุดนะหลวงตา
2 ชุดมันเสร็จแน่เลยงานนี้ มีเงินหรือเปล่า
นี่หลวงตา
พอไหวเปล่า
ไหวหลวงตา
น่าจะไหวอยู่ค่ะ
ใครช่วย ไม่มีใครช่วย
ค่ะ
จะไปช่วยทำไมอ่ะหลวงตาคนมีคดีความหลวงตาจะไปช่วยทำไมล่ะ
เดี๋ยวไป ไม่มันไม่มีกระตังมาเยอะแยะ
นี่หลวงตา
ขออีกนะคะ
มาที่บ้านก็ไม่รู้
ฮะ
มาที่บ้านก็ไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
มาที่บ้านยังไม่รู้เลยพ่อแม่ไม่รู้เลย
พอดีแล้วไงรู้เดี๋ยวก็ไม่ได้มาอ่ะหลวงตา
มาอยู่ต้อง30 วันด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็หลบไปอ่ะงี้ไปจดรายการมา ตามนี้ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเดี๋ยวก็จะได้เพิ่มเติมเข้าไปให้
งั้นเอาอีกได้ไหมล่ะหลวงตา
เอาอะไรอีกอ่ะ
จักรยานนะหลวงตา
โอ้
มันไม่ตายแน่นอนเลยมันขี่ไม่ไหวหรอก
ไม่มี
หนูไม่ได้ให้เขาขี่หนูขี่เองอะหลวงตา
มัน อ่างี้ดูก่อนจักรยานหนึ่งคันเท่าไหร่วะ
พันประมาณ1,500
1,500
1,500เชื่อเหรอ
แต่หนูไปดูมัน1,600
โอ้
ไม่รู้อีก
เพิ่มเหรอ
หนูไปเห็นที่ร้านมาแล้ว 1,600อะหลวงตา
เออ
คุณภาพดีกว่า
เขาเขียนเลข1แล้วก็เลข6แล้วก็เลข0 2 ตัว มัน
จดรายการไว้ก่อน
มีดาว1,600เขาเขียนว่าดาว1,600
ดาว1,600ไม่มีดาวแล้วจักรยานไม่มีดาวหรอก
อันนั้นมอเตอร์ไซค์แล้วอันนั้นมอเตอร์ไซค์แล้ว อันนั้นมอเตอร์ไซค์แล้วดาวกระโดก
ดาว1,600ไม่เอาแล้ว
หลวงตามันมีกระจกโผล่ขึ้นมาสองข้างมันเขียนว่าดาว 1,600
นั่นเนี่ยมอเตอร์ไซค์
นั่นมอเตอร์ไซค์นี่มันรถไอ้จักรยาน
เหรอแล้วมันไม่เหมือนกันเหรอหลวงตา
มอเตอร์ไซค์เขาบิดอย่างเดียวไอ้จักรยานต้องปั่น
งั้นมอเตอร์ไซค์ต้องดีกว่าใช่ไหมอ่ะ
เอามอเตอร์ไซค์ได้เอามอเตอร์ไซค์เด็กเล่นแล้วกันในกล่อง
ในกล่องเหรอ
เขาบังคับได้ไง
มันอยู่ไม่ได้แต่ที่อยู่มันไม่ได้อยู่ในกล่องมันอยู่หน้าร้านแล้วมันมีโบสีแดงตีได้หลวงตา
หน้าร้านก็เอาเป็นจักรยานธรรมดาหนึ่งคัน
เออ รอบมอไซค์เลยเหรอ
ตามนี้
เอาจักรยานไป ก่อนนะหลวงตา
เอาจักรยานไปก่อนไปซ้อมก่อนจะได้รู้ถนนรู้ทาง
อ๋อ
เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวมันจะ
มันคนละอย่างกันเหรอหลวงตา
คนละอย่างคนละอย่าง เอาไปก่อนตามนี้
ตั้งแต่1,200ขึ้น
ครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวมันไม่ไหว
อ๋อเหรอ ไอ้ที่ดาวไม่ต้องเอาใช่ไหมอ่ะ
ดาวไม่ต้องเอาดาวทำไม ตามนี้
ครับ
เรียบร้อย พร้อมเลย สังฆทานมีแล้วปล่อยสัตว์ได้แล้ว อาหารได้แล้วเสื้อผ้าได้แล้ว จบ ชุดเสื้อผ้าไปได้บ๊ายบาย
ครับหลวงตา ลาหลวงตาก่อนนะครับ
โชคดี
ลาครับ
สาธุ